สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับนกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะอันเป็นที่รักเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆก่อนไปทำงาน นั่งทานซุปมันยังร้อนค่ะ ซุปฟักทอง ใส่พวกเม็ดถั่ว เม็ดถั่วอะไรอ่ะ ต่างๆด้วยค่ะ น่าทานอร่อย ร้อน เมื่อกี้ตื่นขึ้นมาดู <laughs> YouTube ของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะ ชอบมากเลย ชอบดูรู้สึกง่ายๆดีเข้าใจง่ายนะคะ พี่น้อง พี่น้องมีใครมั่งคะพี่น้องขาที่เป็นเหมือน Khawnorkna นะ ก่อนที่อาจารย์เบียร์เนี่ยจะมาพูดเรื่องธรรมะนี่นะคะ พี่น้องขาธรรมะอันเป็นที่แท้จริงของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่นะ Khawnorkna นะไม่เข้าใจเลยค่ะพี่น้องไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจพระองค์ไหนพูดเลยพออาจารย์เบียร์มาออกคลิปพูดเรื่องธรรมะมาสอนเรื่องธรรมะนี่เข้าใจแบบง่ายง่ายง่ายแบบจำง่ายๆนะพี่น้องขาแบบใช้ชีวิตประจำวันง่ายๆ อาจารย์เบียร์สอนง่ายๆถึงเข้าใจมากๆเลยอะแบบเก่งมากเลยนะพูดต่อกับพี่น้องขานั่นแหละเมื่อกี้ <laughs> ไปพูดอยู่ทำขนมปังให้พี่บ่าวพี่บ่าวก็สายเขารถติดเขารีบไปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันทำขนมปังให้ ต้องคดห่อขนมปังไปกินที่ทำงานกับพี่น้องขานั่นแหละพี่น้องขาก็นกนาน่ะไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจที่พระเขาพูดพระเขาเทศอะไรอย่างเงี้ยพออาจารย์เบียร์ฟังอาจารย์เบียร์แล้วเข้าใจทุกอย่างเลย ฟังง่ายๆ แบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ พี่น้องขานั่นแหละการอะไรอ่ะปลุกเสกนู่นนี่นั่นนะปลุกเสกแล้วก็อะไรอ่ะทำลงหน้าทองอะไรอาจารย์เบียร์พออาจารย์เบียร์พูด Khawnorkna เคยรู้จักคนคนหนึ่งนะเขาพูดบอก Khawnorkna มาเองเลย ตอนนั้นน่ะ นั่นแหละตอนที่กลับไปเมืองไทยนะเขาพูดเขาบอกมาเองเราไม่ได้ถามเลยเขาบอกว่าเขาอ่ะมีแฟนแต่แฟนอ่ะนอกจงนอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะแล้วทีนี้เขาบอกเขาไปลงหน้าทองอ่ะ ให้พระทำให้อ่ะ ลงหน้าทอง อะไรก็ไม่รู้แล้ว Khawnorkna เขาบอกไหนไหนมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเขาบอกมองไม่เห็น พระทำพิธีแล้วก็ฝังเอาไว้ว่าอย่างเงี้ยอย่าให้ แฟนไปมีผู้หญิงใหม่โน่นนี่นั่นนะคะพี่น้องคะแต่เรื่องอย่างนี้นะ Khawnorkna นะไม่เคยเลยนะแบบว่าไม่เคยเชื่อเลยอะแบบไม่ใช่ลบหลู่อะไรนะ เรื่องเกี่ยวกับร่างทรงน่ากลัวเคี้ยวหมาก มานั่งพูดอย่างโน้นอย่างนี้แล้วทรงอย่างนั้นกลัวมากเลยไม่เอากับพี่น้องกลัวไม่เคยเลยไม่เคยไปไม่เคยเข้าข้างเลยว่างั้นเหรอนะ แล้วปลุกเสกโน่นนี่นั่นอ่ะ ก็ไม่เคยนะไม่เคยให้พระไปทำปลุกเสกโน่นนี่นั่นพระที่เอามาวางไว้บนตู้โน้นก็เอามาจากวัด ก็ไม่ได้ปลุกเสกหรือเขาปลุกเสกเอาไว้แล้ว Khawnorkna ก็ไม่ทราบนะ ก็พี่สาวให้มานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วพอฟังอาจารย์เบียร์นะมันยังไงอ่ะอาจารย์เบียร์ตื่นทำมันเหมือนกับว่าเรามีศาสนาอีกอ่ะเมื่อก่อน Khawnorkna จะพูดหลายครั้งว่า Khawnorkna น่ะไม่มีศาสนาคือว่าถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะค่ะพี่น้องค่ะเราก็ใช้ชีวิตประจำวันไปอ่ะนะถ้าเราไม่เข้าใจเราจะพูดว่าเรามีศาสนาได้ไงแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเข้าใจอ่ะ แล้วเหมือนกับว่าพอมีศาสนาขึ้นมาบ้าง พออาจารย์เบียร์พูดอะค่ะพอเข้าใจกับพี่น้องค่ะเข้าใจดีเลยแหละเข้าใจดีเลยแบบตื่นเลยแหละ ตื่นเลยแต่ Khawnorkna เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่อง เกี่ยวกับไสยศาสตร์มันมีจริงแต่ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ไม่เชื่อไม่ชอบอะไรที่เรามองไม่เห็นกับพี่น้องอะไรที่เรามองไม่เห็นอย่างนั้นแหละ คนเจ้าเข้าทรงเจ้าเข้าทรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย แล้วเดี๋ยวนี้นะพระเห็นไหมพระปลุกเสกโน่นปลุกเสกนี่ อาจารย์เบียร์ ยังบอกว่าพระนะไม่มีกิจที่จะต้องไปปลุกเสกโน่นปลุกเสกนี่เพราะว่าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นมาอย่างนั้น แล้ววันก่อนเห็นไปปลุกเสกหมูเด้งหมูเด้งให้คนไปบูชาบ้าเหรอใครถ้ามีคนไปเชื่ออย่างนั้นแล้วเขาไปบูชาคนคนนั้นก็ไม่ปกติไม่ปกติแล้วแหละ Khawnorkna ว่านะ แล้วพระบางตัวต้องพูดบางตัวเลยไม่ต้องกลัวว่าจะบาปอ่ะบางตัวเห็นไหมไปปีนขึ้นเสา หรือไปนั่นแหละปลุกเสกหมูเด้งหรือว่าไปอะไรอะปลุกเสกสิ่งต่างๆลงหน้าทองอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น พระพวกนี้ พระหากินเข้าไปเอาแต่ห่มเหลืองเอาผ้าเหลืองมาทำมาหากินว่าอย่างนั้นเลยค่ะพี่ Khawnorkna ว่าถึง Khawnorkna ไม่ไปวัดไงคะไม่ไปกับวัดอ่ะบางทีเราไปวัดนะบางทีเราไปวัดเราไม่ทำบุญนะพระก็จะมองมาที่เราแบบแปลกก็มองมาแปลกๆนะเราไม่ทำบุญอ่ะนะ ก็เลยไม่ไปค่ะไม่ไป ไม่ไปค่ะ เวลาจะทำบุญทำอะไรก็นั่นแหละ ก็ให้คนไปใครที่ลำบากก็ให้เงินเขาอะไรอย่างเงี้ยยังดีกว่าค่ะ เราแล้วเราก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร เราไม่ทำความอะไรให้ใครชีวิตอยู่แบบปกติก็ดีแล้วนะพี่น้องขา แล้ว อะไรอะปลุกเสกโน่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมดเห็นไหมล่ะพี่น้อง นั่นแหละ แล้วเวลาจะออกไป ออก เขานิมนต์ออกไปโน่นนี่นั่นออกไป นิมนต์นะต้องนั่งรถหรูรถลีโมซีน นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน พระเปรตเปรตอย่างนั้นอ่ะ ไม่เอาหรอกไม่นับถือ แล้วไม่กลัวด้วยว่าจะบาปพระอย่างนั้นอ่ะ พระหาแดกหากินอ่ะ ไม่กลัวว่าบาปค่ะ พระเปรตเปรตพวก ตัวพระอย่างนั้นอ่ะ ไม่เอาค่ะพี่น้องค่ะแล้วเวลานิมนต์จะเดินไปไหนต้องเดินจูงมือผู้ชายไป พระบ้าบอคอแตก พอเห็นแล้วก็ไม่นับถือหรอก นับถืออะไรอ่ะพระ เอาผ้าเหลืองทำมาหากินทำมาหาแดก ไม่ใช่ทำมาหากินนะทำมาหาแดก นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็ มีแต่เรื่องพระนะพออาจารย์เบียร์มาก็มาต่อต้านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอีกว่า ถ้าจะพูดสอนธรรมต้องคนต้องเป็นพระใส่ผ้าเหลือง Khawnorkna ว่าไม่จริงก็อาจารย์เบียร์เขาก็บอกว่าฆราวาสก็สอนธรรมได้จริงไหมคะพี่น้อง ตื่นเลย ปออาจารย์เบียร์มาพูดทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วแหละนะว่ามันต้องอย่างนั้นอย่างนั้น แต่พอเขามีคนมาอย่างนี้คนหนึ่งอ่ะ มันจะดีกับทุกคนเลย เห็นไหมบางคนก็ ไม่เข้าใจก็มาเข้าใจเหมือน Khawnorkna นะคะพี่น้องค่ะ ถึงไม่ไปวัดแล้วก็พระตัวไหนที่ไม่ดีพระเปรตเปรตอ่ะไม่ต้องไปเคารพนับถือ แล้วเราก็ไม่นั่นด้วยค่ะพี่น้องเราไม่กลัวบาปด้วย ตัวเขานั่นแหละต้องเป็นบาปไม่ใช่เรา ตัวเขานั่นแหละบาป เราจะบาปอะไรอ่ะ มันสามารถว่าได้ถ้าพระทำตัวไม่ดีจริงไหมคะพี่น้องคะพระทำตัวไม่ดี ไม่เอาหรอกไม่ไปหรอกกระตงกฐินก็ไม่ทำหรอกพี่น้องค่ะไม่ไปทำหรอก เงินแต่ละวัดเยอะแยะเป็นร้อยล้าน มันจำเป็นอะไรตอนที่พระพุทธเจ้าไม่เห็นมีเงินที่จะใช้ ส่วนตัวโน่นนี่นั่นเป็นร้อยร้อยล้าน เป็นพันพันล้าน มี ไม่เห็นพระพุทธเจ้ามีอย่างนั้นเลย แล้วก็ อะไรอ่ะมีที่อยู่โหยกุฏิสร้างเป็นอาณาจักรของตัวเองเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้านเป็นชื่อโน่นชื่อนี่ชื่อไร่โน่นไร่นี่ไร่นั่นเป็นของตัวเองพระอะไรพระกิเลสหนาพระพวกนั้นอ่ะไม่เอาค่ะไม่เอาเลยตัว Khawnorkna ไม่เอา Khawnorkna อยู่อย่างนี้ไม่เห็นจะเดือดร้อนเลยไม่ไปบูชาพระไม่ไป ทำบุญไม่ไปที่วัดไม่เห็นเดือดร้อนเลยเงินทองเข้ามาทุกวันเข้ามาเทมาเต็มไปหมดเลยพระน่ะจะพูดเรื่องพระชั่วชั่ว พระเปรตเปรตอย่างนั้นน่ะ Khawnorkna กลัวเขา Khawnorkna กลัวพี่น้องอ่ะกลัวพี่น้องจะไม่มาดูคลิปมากกว่า <laughs> นั่นแหละที่ Khawnorkna กลัวอยู่อย่างนึงในชีวิตของ Khawnorkna น่ะนะ Khawnorkna กลัวว่าพี่ๆน้องๆนั่นแหละไม่เข้ามาดูคลิปนี่แหละที่กลัวกับพระพวกนั้นน่ะ Khawnorkna ไม่กลัวหรอกไม่กลัวบาปหรอกไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นพระพวกนั้น <laughs> นั่นแหละก็เลยเห็นมันดังแล้วทีนี้มีแต่เรื่อง ฉาวเรื่องไร้สาระออกมาทำนะพระแล้วก็เรื่องที่ว่าทำไม่ดีโน่นนี่นั่น แต่ทำไมไม่สึกพระอย่างนั้นนะไม่เข้าใจเลยสึกออกไปดึงผ้าเหลืองออกสึกแล้วก็ถีบส่งเลยอย่างเงี้ยถีบส่งเลยพวกพระอย่างนี้ <laughs> จริงไหมคะพี่น้องขานั่นแหละก็เลยพูดไปพูดมาก็ มานั่งพูดเรื่องพระมันก็เรื่องจริงอ่ะทุกคนเขาก็เห็นกันทั่วประเทศไทยอ่ะ YouTube ช่องโน้นช่องนี้ช่องนั้นเทเว ก็ได้ดูกันทุกคนได้เห็นกันทุกคนจริงไหมคะนั่นแหละ Khawnorkna เขามาพูดตอนเช้าๆเพราะว่านั่งฟังอาจารย์เบียร์มาเมื่อกี้ค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะไปทำงานค่ะ แดดแรงวันนี้ไปทำงานขอบคุณมากๆค่ะยังไงก็ฝากช่อง Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ